แล้วที่หัวแกโทรเข้ามาแล้วไม่เช็ค
ส่วนรายที่ว่ามาจากสุพรรณเนี่ยนะครับ ก็ ทราบว่าก็มีการโทรมาหาเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็ ถือว่ามารายงานตัวแล้วนะครับการรับโทรศัพท์นี่เจ้าหน้าที่ก็ถือว่าเขาก็มีความบริสุทธิ์ใจจริงใจก็รับแล้วเพียงแต่ว่า เขาไม่สะดวกที่จะมา ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้าวันหลังได้มาเชียงใหม่ก็ขอให้มาเซ็นชื่อ อะไรเสียหน่อยบันทึกปากคำไม่เป็นหลักฐานหน่อยก็จะเป็นการดี นะครับเจ้าหน้าที่ก็ตอบไปอย่างนั้นแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าภายหลังจากนั้นก็มีการโพสต์ในทำนองว่าเจ้าหน้าที่ จะต้องให้มาให้ได้นะครับซึ่งทีนี้ก็ขอยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่นะฮะก็มีหน้าที่ที่จะปฏิบัติให้มัน ลักษณะของการที่จะต้องให้ได้ข้อเท็จจริงให้มากที่สุดเท่านั้นเองนะครับการชี้แจงเนี่ยแม้กระทั่งคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราก็เนี่ยการโทรศัพท์มาอย่างที่ผมเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการชี้แจงเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่ นะง่ายจะตายเนี่ยพูดกันเห็นหน้าก็ยังได้เลยนะมันก็เหมือนกับเราพูดคุยกันต่อหน้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลยิ่งเราบริสุทธิ์ใจเนี่ยพูดกับเจ้าหน้าที่โดยตรงเนี่ยยิ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องรับฟังด้วยเหตุด้วยผลนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับการได้รับหนังสือจดหมายแล้วก็ได้มาพูดมาคุยกับเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วส่วนเท็จจริงจะเป็นไงก็อยู่ที่ท่านให้เหตุผลนะครับถ้าเหตุผลน่าเชื่อถือได้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปฏิบัติตามนั้นอยู่แล้วก็คงจะไม่สามารถไปปรักปรำว่าคนนู้นผิดคนนี้ผิดนี่คงไม่ใช่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะกล่าวไปถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าหนังสือนั้นนะครับอาจจะเกิดการผิดพลาดนิดหนึ่งตรงที่เจ้าหน้าที่นะฮะอาจจะไปเขียนหนังสือเชิญแล้วก็มีบางประโยคนะฮะคิดว่าจะต้องเสียค่าปรับเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ในเจตนาแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับหนังสือเนี่ยทำมันเหมือนกันแต่เคสอื่นๆเนี่ยเขาก็มาชี้แจงมา รายงานตัวอย่างที่ผมได้นำเรียน บังเอิญไอ้จดหมายฉบับที่ไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปก๊อปปี้ในส่วนของการเรียกตัวกรณีเรื่องร้องเรียนในประเด็นอื่นนะฮะเช่นรถโดยสาร ทั้งหลายแหล่เนี่ยบางทีเด็กท้ายรถหรือคนขับรถ ประมาทขับรถไม่ดีเก็บค่าโดยสารเกินนะฮะอะไรต่างๆขับรถเร็วอะไรต่างๆซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นข้อเท็จจริงที่ผู้ประชาชนเนี่ยร้องเรียนมาทางเบอร์สายด่วนสาธารณะก็มี1584นะครับหรือบางทีก็ทำเป็นจดหมายนะฮะมาถึงเจ้าหน้าที่มีเบอร์โทรศัพท์มีหลักฐานพร้อมบางทีก็มีถึงรูปถ่ายซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะ ทำหนังสือเชิญตัวมา แล้วก็บอกว่าถ้ามันการสอบสวนมีความผิดแล้วก็จะต้องเปรียบเทียบปรับซึ่งก่อนหน้านั้นเคยทำจดหมายไปลักษณะอย่างนี้แล้ว เขาก็จะรู้สึกว่าเอ้าเมื่อรู้ว่าเขาทำผิดทำไมไม่แจ้งค่าปรับไปแต่ต้นเขาจะได้เตรียมเงินมานะฮะก็เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเปลี่ยน wording ใหม่กรณีที่เรียกโดยก็ต้องบอกว่าเนี่ยมันจะผิดอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เนี่ย ก็การมารายงานตัวเมื่อข้อเท็จจริงจะต้องเสียค่าปรับอย่างนี้อย่างนี้ ก็เลยไปก๊อปปี้เอาของ การร้องเรียน ในส่วนของรถโดยสาร สาธารณะที่เป็นอยู่มาใช้กับรถแท็กซี่มันก็เลยข้อเท็จจริงมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องกราบขออภัยในส่วนของคนที่ได้รับหนังสือด้วยจริงๆก็เจตนารมณ์ก็คือให้มาชี้แจงเท่านั้นเองส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงก็สุดแต่ ข้อเท็จจริงที่ท่านจะชี้แจงนะครับถ้าท่านไม่ได้ผิดเจ้าหน้าที่ก็คงไม่ได้ว่าอะไรต้องขออภัยในส่วนของข้อมูลที่เขียนไปก่อนหน้านั้นก็แล้วกันนะครับ